ก็รู้สึกมากแต่อาจจะแบบไม่ได้เต็มร้อยแต่ก็แบบดีขึ้นแบบประมาณ 80% เอาจริงๆนี่คือครั้งแรกที่ผมก็แบบโอเคมากเลยแบบคือมันไม่เคยแข็งขึ้นมาขนาดนั้นมาก่อน
เทียบกับตอนก่อนมาเนี่ยมันเริ่มรู้สึกมากขึ้นไหมคะ
คือถ้าเห็นความต่างชัดๆเลยก็คือตอนช่วย คือแบบ ช่วยได้ดีเลยครับ
แล้วตอนที่มารักษาตอนนั้นนะคะตอนแรกเราทำ shock wave ไปก่อนเนาะใช่ไหมคะแล้วก็ยาถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนที่หลังจากทำ shock wave ไป4ครั้งตอนที่ทำหลังทำเราเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเอาเฉพาะความแข็งก่อนประมาณครั้งที่เท่าไหร่อะคะหลังจากทำไปพอจำได้ไหม
เอาจริงๆนี่คือครั้งแรกที่ผมก็แบบโอเคมากเลยแบบคือมันไม่เคยแข็งขึ้นมาขนาดนั้นมาก่อน
ก็คือเรารู้สึกว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกถูกไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคแล้วก็พอหลังจากจบคอร์ส4ครั้งก็รู้สึกว่าโอเคเรื่องความแข็งเนี่ยค่อนข้างโอเคละถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วเรื่องความรู้สึกล่ะตอนนั้นคือพอเราทำไปตอนนั้นความรู้สึกก็ยังไม่ค่อยรู้สึกมากเท่าไหร่อยู่ดีใช่ไหมคะ
ก็ พอมันแข็งแล้วแบบพอสอดใส่เข้าไปกับ partner อย่างเงี้ยมันก็มีกิจกรรมปกติแต่มันก็แบบไม่รู้สึกครับมันก็เลยทำให้มันอ่อนตัวลง
ค่ะ ก็คือเรื่องการรับความรู้สึกยังไม่ดีมากใช่ไหมคะทีนี้ตอนนั้นหมอก็เลยแนะนำให้ทำเป็น
ใช่ครับ
peripheral magnetic stim เนาะช่วยเรื่องเส้นประสาทเราทำไปคอร์สหนึ่ง10 ครั้งถูกไหมคะการรับความรู้สึกเนี่ยมันดีขึ้นประมาณครั้งที่เท่าไหร่พอจำได้ไหมคะ
ประมาณครั้งที่5ครั้งที่6นี่ก็อาจจะดีขึ้นแบบแต่คือตอนนี้ผมก็ยัง
ยังไม่รู้สึก 100% อยู่
ใช่บางทีก็ยังทำกิจกรรมไม่ได้
ถ้าสมมติว่าบางครั้งรู้สึกไม่ค่อยดีถูกไหมคะอย่างตอนนี้เราทำ magnetic stimulation ไปด้วยแล้วก็ทานยาพวกบำรุงเส้นประสาทไปด้วยเนาะเทียบกับตอนก่อนมาเนี่ยมันเริ่มรู้สึกมากขึ้นไหมคะ
คือถ้าเห็นความต่างชัดๆเลยก็คือตอนช่วย คือแบบ ช่วยได้ดีเลยครับ
ใกล้เคียงละ
ใกล้เคียงตอนก่อนที่จะเป็นนะครับ
โอเคตอนนี้เหลือแต่ว่าตอนนี้ไปมีอะไรกับ partner ใช่ไหมคะ
ก็คือยังไม่ได้ครับไปลองมีมา
ก็มีบางครั้งที่ยังไม่ได้เนาะ
แต่ก็มีได้บางครั้งบ้างครับ
ตอนนี้ที่ยังเป็นอยู่ก็คือเรารู้สึกว่าความรู้สึกมันยังไม่ค่อยเหมือนเดิมยังลดลงอยู่ใช่ไหมคะเวลาที่มีอ่ะ
ก็แบบไม่รู้มันแปลกๆนะอาจจะไม่แข็ง คือเพราะว่าแบบมัน
มันรับความรู้สึกได้ไม่ดี
ใช่ใช่ครับ
ตอนที่ช่วยตัวเองเนี่ยเวลาที่เราสัมผัสเรารู้สึกมากขนาดไหนคะ
ก็รู้สึกมากแต่อาจจะแบบไม่ได้เต็มร้อยแต่ก็แบบดีขึ้นแบบประมาณ 80% เลยครับ
80% ถ้าช่วยตัวเองแล้วสมมุติว่าตอนที่เรามีกับ partner เราได้บอก partner ไหมหมายถึงว่าเขาควรจะต้องสัมผัสเราตรงไหนหรือช่วยเราตรงไหนถ้าเขาใช้มือหรือว่าปกติทำกับ partner ไม่เคยใช้มือ
เขาใช้
ถ้าเขาใช้มือเทียบกับใช้มือเขากับใช้มือเราตอนที่เราช่วยตัวมันเท่ากันไหมยังไม่พูดถึงเรื่องสอดใส่นะ
ของเรานี่โอเคกว่า
โอเค ถ้าอย่างนั้นประเด็นแรกนะคะ ถ้าให้หมอแนะนำตอนนี้นะ ถ้าเวลามีกับ partner วิธีการที่ดีที่สุดคือถ้าใช้มือต้องสอนเขาว่าสัมผัสตรงไหน เพราะว่า 1 ลักษณะของการใช้มือเราหรือมือเขาไม่น่าต่างกันมากถ้าเทียบกับสมมติว่าจากมือไปเป็นช่องคลอดหรือใดๆก็ตาม คือการสัมผัสอีกแบบหนึ่งมันอาจจะรับความรู้สึกได้ต่างกัน แต่ถ้าเป็นมือของ partner กับมือเราน่าจะได้ใกล้เคียงกันในระดับหนึ่ง ถ้าเขารู้จังหวะเหมือนที่เวลาเราทำให้ อาจจะต้องบอกเขาว่า 1 สัมผัสตรงตำแหน่งไหน แล้วเราจะ sensitive เราก็ต้องบอกเขาว่าต้องให้สัมผัสแบบไหน อันที่ 2 คือลักษณะของจังหวะประมาณไหน ถ้าบอกเขาให้เขาทำให้มันใกล้เคียงกัน ระหว่างที่เราทำเองกับ partner อันนี้ระดับที่ 1 ที่สามารถที่จะช่วยทำให้เวลามีกับเขาอะเขากระตุ้นเราได้ดีขึ้น โอเคค่ะ ขอบคุณมากขอประทานอภัย
ครับไม่เป็นไรครับ
ที่ให้มารอนาน